วันนี้เราก็อยู่กับช่อง K SYN K PLAY กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ช่วยกันกดหน่อยครับ ช่วยกันกดไลค์หน่อยก็ดีนะ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหา Windows Update นั่นเอง แล้ว Windows Update เนี่ยมันจะดูยังไงนะครับ ก็มันจะสังเกตได้จากปัญหาที่เวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตไปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าเน็ตช้าหรือเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเน็ตช้าเน็ตกระตุก เอ๊ะ เน็ตแล้วก็ดีนี่ทำไมมันถึงมีปัญหาอย่างนี้ อาจจะเกิดมาจาก Windows Update นั่นเอง แล้วเราเราจะแก้ปัญหามันยังไง แล้วเราจะตรวจดูยังไง โอเค ขั้นแรกเรามาตรวจดูกันก่อนว่าเราจะรู้ได้ไงว่า Windows กำลังอัปเดตอยู่ โอเคครับ ให้กดไปที่ Search นะครับ เนี่ยที่ Search ด้านซ้ายเลยเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Task Manager นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เราลองใช้โปรแกรมอะไรอยู่ Windows Task อันนี้โปรแกรมอัดผมเองเนาะ แล้วก็จะเป็น Google Chrome เนาะ แล้วเราก็เลื่อนไป แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้มันกำลังใช้ Network เท่าไหร่อยู่ ตอนนี้ก็ไม่มีโปรแกรมอะไรใช้ Network อยู่เลยเนาะ ไม่มีโปรแกรมอะไรใช้เน็ตเลย แต่สมมติว่าผมไปเปิด YouTube ดู อ่า เปิด YouTube ดู เปิด YouTube ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ Google Chrome นะครับ เริ่มใช้เน็ตขึ้นมาแล้ว อ่า ตอนนี้มันยัง นี่คือโหลดตั้งไว้แล้วเนาะ เนี่ยเนี่ยจะเห็นแล้วว่า อ่า อ้าว นี่ อ้าวไหน นี่ครับ จะเห็นว่า Google Chrome นะครับ ได้ใช้เน็ตแล้ว โอเค ปิดไปก่อนเนาะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมอื่นเนี่ย ไม่มีโปรแกรมไหนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเลย มันเป็นศูนย์หมดเลย ศูนย์หมดเลยทุกอันเนี่ย แปลว่ามัน มันไม่มี Windows Update นะครับ ตอนนี้คือ Windows ยังไม่ได้อัปเดต Windows เนี่ย อยู่ในสภาวะที่กำลังหยุดอัปเดตอยู่ โอเค แล้วถ้าเกิดว่า Windows Update จะ จะ มันจะสังเกตได้ยังไง ก็คือเราจะสังเกตว่าตอนนี้เราใช้โปรแกรมอยู่เนาะ เราก็เห็นแล้วว่าโปรแกรมที่เราเปิดอยู่เนี่ย แอปที่เราเปิดอยู่เนี่ย ที่ไม่ใช่ background หรือว่าพื้นหลังเนี่ยที่ไม่ได้เปิดเนี่ย มันกำลังใช้เน็ตอยู่เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า background ด้านหลังเนี่ยมันใช้เน็ตอยู่ นี่ เช่น พวกโปรแกรมพวกคำว่า Service เนี่ย เนี่ยถ้า Service พวกนี้กำลังดูดเน็ตอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Service ตัวไหนก็ตามนะครับกำลังดูดเน็ตสักตัวหนึ่ง ก็แปลว่านั่นแหละ Windows กำลังอัปเดตอยู่ แน่นอนนั่นคือการเช็คแล้วเนาะ ต่อไปไปไปดูวิธีการปิด Windows Update กันดีกว่า วิธีการปิด Windows Update นั้นง่ายมาก ๆ เลยครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel พิมพ์เลยครับ search ว่า Control Panel เจอแล้ว Control Panel เข้าไปนะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่มีชื่อว่า Administrative Tool นะครับ น่าจะใช่แหละ น่าจะอ่านถูกนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่คำว่า Service นะครับ อ่า ช้าๆ ไปที่ Service แล้วหลังจากนั้นไปที่ Windows Update นะครับผม เราจะเห็นว่าตอนนี้ Windows Update กำลังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องผมมันก็แค่ยังไม่อัปเดต เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะยังไม่สั่งให้อัปเดตนะครับ แล้วเราจะปิดยังไง สมมติว่าเรามีปัญหาอยู่ว่าตอนนี้มันกำลังดูดเน็ตอยู่ ก็ปิดไปที่ disable แล้วก็ stop นะครับผมหลังจากนั้นก็คอยสักแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้ว กดยืนยันโอเค เท่านี้ เครื่องเราก็จะ ไม่อัปเดตนะครับ แต่มันจะไม่อัปเดตแค่แป๊บเดียวเนาะ อีกสักพักนึงมันก็จะอัปเดตอีก แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นอีกอาทิตย์นึงหรืออาจจะเป็นอีก สองสาม วันก็แล้วไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้คอมได้แบบไม่มี Windows Update แล้วก็จะ เน็ตก็จะลื่นไหลเป็นปกตินะครับผมนี่คือวิธีการแก้ง่ายๆสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็รู้แล้วก็ดีนะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้ก็เก็บไปใช้ได้นะครับผม ก็อีกครั้งนะครับ ก่อนจะจบคลิปช่วยกันกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ